ก็ต้องเอาคุณทักษิณเนี่ยมาสู้กับก้าวไกลบางคุณทักษิณก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะก้าวไกลให้ได้เพราะอย่าลืมว่าคนที่มันไม่ได้รักคุณทักษิณทุกคนนะ
อืม ค่ะ ใช่
แม้ว่าไอ้ข้างหัวข้างบนเนี่ยเขาดีลกันได้จับมือกันได้จูบปากกันได้แต่ว่าข้างล่างเนี่ยพวกไอ้ตั้มพิชิตชัยมงคลพวกกบตมันยังไม่ยอมอยู่นะ ก็ต้องมากันพรรคก้าวไกล แทน กลุ่มอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
เพราะกลุ่มอนุรักษ์นิยมนั้นก็มันหมดสภาพไปเกือบหมดแล้วนี่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอาคุณทักษิณเนี่ยมาสู้กับก้าวไกลบางคุณทักษิณก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะก้าวไกลให้ได้
อืม เห็นคุณเทพไทยโพสต์ประมาณว่าต้องลุ้นผิดดีลลับหรือไม่นี่คือยังไงคะ
คือผมก็ต้องดูว่าคือดีลลับของคุณทักษิณกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยว่าหนึ่งว่าแค่ไหนอย่างเช่นว่าเอาแค่คุณกลับมาบ้านได้
อืม
สองก็คุณมาจัดตั้งรัฐบาลผมให้คุณเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลคุณนายกคุณเอาไป แล้วก็คุณก็กันพรรคก้าวไกล
อืม
ไว้อย่าให้มันมาเป็นรัฐบาล
อืม อืม
แต่ว่าพอวันนี้เนี่ยคุณเคลื่อนไหวเยอะแยะไปหมดเนี่ย
อืม
คุณไปบ้านใหญ่คุณไปโน่นไปนี่ตลอดเวลาเนี่ยคุณเคลื่อนไหวอย่างนี้ถามว่าในดิวเนี่ยมันมีไหม
อืม อืม
เพราะการเคลื่อนไหวอย่างนี้เหมือนกับว่ามันก็สร้างความ วุ่นวายให้เกิดขึ้นในสังคมได้
อ่า ใช่ค่ะ
เพราะอย่าลืมว่าคนที่มันไม่ได้รักคุณทักษิณทุกคนนะ
ใช่
แม้ว่าไอ้ข้างหัวข้างบนเนี่ยเขาดีลกันได้จับมือกันได้จูบปากกันได้แต่ว่าข้างล่างเนี่ยพวกไอ้ตั้มพิชิตชัยมงคลพวกกบตมันยังไม่ยอมอยู่นะ
เออใช่ใช่ใช่
เจ๊ปองเจ๊เปิงยังขยับไอ้อาจารย์กบอะไรยังขยับอยู่อ่ะ
เออ ด่าชิบหายเลย
มีพิษมีเพิษเต็มไปหมด
เออ
พอคุณเคลื่อนไหวแบบนี้ปั๊บพวกนี้มันก็รู้สึกคอมเมนต์
เออ
มันรู้แหละมันทำอะไรไม่ได้แต่มันก็คอมเมนต์ก็เคลื่อนไหวบ้านเมืองก็ไม่สงบไม่เรียบร้อย
อืม อื ม
อืม
เพราะดิวของคุณเนี่ยมันผิดดิวหรือเปล่าถ้าผิดดิวก็
อืม
คนที่ดิวกันก็คือกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยตัวแทนที่ไปดิวก็ไปจัดการคุณทักษิณไปปรามเขาหน่อย
เออ
อืมอืม
ไอ้พวกผมปรามอะไรไม่ได้นั่งพ่นในรายการเนี่ยได้อยู่แต่ไปห้ามอะไรแกไม่ได้แกไม่ฟังหรอก
เออเออ เออ เออก็ทำไมรู้อะครับเพราะไอ้กลุ่มอนุรักษ์มัน
ฮะ
ผมได้ยินเสียงแว่วๆนะไม่รู้ว่าเสียงใครนะไอ้กลุ่มอนุรักษ์ชอบเพราะเราก็พวกกับมันอะพวกมันมันบอกไอ้เหี้ยมันเบี้ยวเว้ยขอโทษครับเอาทำภาษาไอ้เหี้ยมันเบี้ยวไว้ดูแม่งกล้าเบี้ยวทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่เอ้ยเอานั่นอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยดีกว่ามันถึงได้เกิดบ้านในป่า
พวกมัน ใช่ใช่ใช่
นี่แหละนี่แหละ
อืม
นี่แหละ
ใช่ใช่คือพอมาบ้านในป่าเนี่ยคือผมก็ดูแล้วแหละว่า แกออกมาท้าทายบ้านในป่าจริงๆนะแกไม่ควรที่จะชักธงรบกับบ้านในป่าเพราะว่า
อืม
อืม
อย่างน้อยๆก็พรรคเขายังร่วมรัฐบาลอยู่
อืม
พรรคลุงป้อมมาพูดตรงๆก็ลุงป้อมแกคงหมายถึงลุงป้อมและพรรคลุงป้อมยังร่วมรัฐบาลอยู่
ใช่
อืม
แล้วอย่างนี้เนี่ยมันแหมไม่เกรงใจเขาบ้างหรืออย่างไร
แต่ในขณะเดียวกันก็เห็นมีกระแสข่าวว่า
อืม
โรคภูมิแพ้เนี่ยก็คือหมอปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าตีไพ่ทิ้งเลย แล้วผักก้านตองเนี่ยช่วยได้ไหมคะ
โรคภูมิแพ้หมอตีไปทิ้งแล้วว่าหมอไม่รับรักษาไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรผักก้านตองเนี่ยมันไปปรับสมดุลในร่างกาย
ค่ะ
ถ้าสมดุลเนี่ยมันก็ไม่เป็น